สวัสดีครับ ตอนนี้ผม TKBKung ครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft นั่นเอง แต่เราไม่ได้มาเอาชีวิตรอด ในครั้งนี้เราจะมารีวิว mod นั่นเอง ซึ่งเราจะมารีวิว mod ที่สามารถอำนวยความสะดวกในเกม Minecraft ของเราได้เยอะเลยทีเดียว นั่นก็สี่ mod นั่นแหละ mod แรกถ้าเกี่ยวกับการสำหรับความอำนวยความสะดวกแล้วก็ mod นี้เมื่อคุณจะเดินทางไปไหนมาไหน และคุณจะเดินกลับบ้านคุณก็ต้องจดพิกัดแต่นี่ก็ อันนี้ก็สามารถช่วยคุณได้พอคุณจะกลับบ้าน คุณก็ต้องตั้งไว้ก่อนอย่างเช่น นี่เขาเรียกว่า mod Waystone Waystone เป็น mod ที่เป็น mod เอาไว้ warp นะทุกคน อย่างเช่น อ่ะที่หมู่บ้านเนี่ย พอเราลง mod นี้มาแล้วหมู่บ้านก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า waystone ของหมู่บ้าน ในแต่ละหมู่บ้านก็จะมี waystone พอเราคลิกขวาปุ๊บเราก็จะ save waystone นี้ไว้ และพอเรามี waystone อีกอันหนึ่งแม้ว่าเราจะไปไกลขนาดไหน อย่างเช่น ตรงนี้ก็แล้วกัน นี่สมมติว่าเรามาตั้ง waystone อีกอันหนึ่งไว้ตรงนี้ นี่เราก็ตั้งชื่อ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ศูนย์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 หนึ่งที่อะไร ตั้งว่าอะไรก็ได้ พอตั้งเสร็จแล้วเราก็สามารถ warp มาที่นี่ได้เลย เราไม่ต้องเสียเวลาเดิน ใช่ ไม่ต้องเสียเวลาเดินอะไรเลย แค่ warp ไป warp มาแบบนี้ได้ ซึ่งก็มีหลายรูปแบบอ่าฮะ waystone ดิ นี่ waystone มีหลายอันมากเลยนะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้พอเราคลิกขวากับอันที่เรา พอเราคลิกขวาปุ๊บเราก็ warp กลับมาได้ เออ ใช่ พอเรา save กับ waystone อันไหนไว้แล้วพอเราไม่มี waystone อ่ะ พอเราไม่มี waystone ใช่ไหมเราก็ใช้สิ่งนี้ได้สิ่งนี้ก็จื๊บปุ้มต้องรอก่อน อ่า มันก็จะ warp กลับมาทันที ถือว่าเป็นของที่ดีเลย ส่วนนี้ก็เป็นเอาไว้ warp มันเอาไว้เอา craft เจ้า waystone นี่แหละ ซึ่งก็ส่วนวิธีการ craft waystone อ่ะ พิมพ์เลย waystone พิมพ์เลยคำว่า waystone หาสิ waystone V A W A R waystone ซึ่งเราต้องใช้บล็อก obsidian สาม แล้วก็ใช้อิฐหินสามอันพร้อมกับ warp stone ซึ่ง warp stone ใช้มรกตหนึ่งอัน ไข่มุก Ender สี่อัน แล้วก็สีย้อมสีม่วงสี่อัน แล้วก็จะได้ warp stone แล้วก็เอามา craft waystone มาใช้ได้เลยอ่า waystone ก็จะมีแบบ mossy มีแบบต่างๆ ให้เลือกมากมาย ถือว่าเป็นของที่พาเรา warp ไปแบบจนที่เรา save ไว้ก็ถือว่าทำให้เราแบบไม่เสียเวลากับการเดินทางมากสักเท่าไหร่ แต่ waystone น่ะ เราไม่ต้องไป craft เองก็ได้นะ บางทีเดินไปเดินมาก็จะเจอเหมือนที่เจอตรงเนี้ย เนี่ย สมมุตินะ เราเดินไปเดินมาเราอาจจะเจอ waystone ตั้งอยู่ตรงนี้ ใช่ เราจะเห็นมันตั้งอยู่ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็สามารถขุดมาใช้ได้เลย Mod mod ที่โคตรดี mod อำนวยความสะดวก mod ต่อไป พอคุณจะสร้างของนี่แบบ โอ้โห สร้างตึกที สมมติเราจะสร้างตึกเนาะ ตึกสร้างบ้านไม้ชั้นสูงๆอ่ะ นี่ สมมุตินะ สร้างบ้านไม้ชั้นสูงๆบ้านไม้ทำบ้านไม้ เออ ต้องวางบล็อกแบบนี้ แล้วก็ต้องมาวางต่อแบบนี้ วางต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆมันก็จะเสียเวลามากๆเลย นี่ต่อแบบนี้ก็นานเลยนะเนี่ย ต่อที่โอ้โหโคตรจะนาน แต่ปัญหานี้จะหมดไปเมื่อเราลง mod นี่เข้ามาเป็น mod ที่เป็น mod ช่วยสร้างนั่นเอง นี่ Construction Van ซึ่งพอเรามีอย่างเช่น อ่ะ เดี๋ยว สมมุติเราต้องมีอุปกรณ์ด้วยตอนเราจะมา เราต้องมีอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ อ่า สมมุติว่าเรามีไม้อยู่หกสิบสี่อัน และเราอยู่ในโหมด Survival แต่ว่าเราขี้เกียจวางบล็อกแบบนี้ เราแค่กดที่ขวา คลิกขวาเราก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าเราจะเอาอะไร จึ๊บ เอาแต่บล็อกหมดก่อน ถ้าบล็อกหมดแล้วก็วางต่อไม่ได้ นี่แหละประโยชน์ mod นี้ซึ่งมันจะมีหลายรูปแบบและการใช้งานของมันก็จะไม่เหมือนกัน อ่า นี่ แต่ละอันก็จะมีหิน เหล็ก เพชร นี่แบบมันจะมีอายุการใช้งานของมันอยู่ซึ่งมันสามารถพังได้ แต่ถ้าเราเอา นี่ชื่อก็บอกเลย Infinity Wand มันมันต้องใช้ Des เขาต้องใช้ Nether Star หรือ Now ดาว Nether นั่นเอง ดาว Nether พอเราใช้มันมา craft แบบนี้ปุ๊บ ต้องใช้ stick สองอัน ใช้ stick สองอันใช้แร่ที่เราจะเอา ถ้าเราจะเอาหินเราก็ต้องใช้หิน พอเราจะเอาเหล็กแล้วก็ใช้เหล็ก พอเราจะเอาเพชรแล้วก็ใช้เพชร พอเราอยากได้ Nether Star แล้วก็ใช้ Nether Star ถือว่าเป็นของที่ดีเลยทีเดียวเชียว ของดี นี่แล้วพอเราวางแบบนี้เราต้องสร้างหลังคาแล้วก็ต้องปรับจึ๊บ อ่า up down ไปได้ left right ซี่อ่า นี่เราก็จะได้ทำหลังคาบ้านแบบนี้เลย และข้างในนี้ก็จะมี monster เกิดเพราะเราไม่ได้สร้างเสียงข้างนอกข้างในนั้น อืม mod นี้ดีอำนวยความสะดวกได้ดี mod ต่อไป ตอนคุณโดน monster ฆ่าตายและคุณมีของแบบโอ้โหเพชร ของเพชร โอ้โหของเพชรของ Netherite เดินเดินไปเดินมาเจอ monster สู้นะ เจอ monster อะไรก็ช่างอะ่ะ เจอ monster ฆ่าตายอะ่ะอย่างเช่นโดน เออเออเออโดน โดนซอมบี้ฆ่าตายแล้วกัน สมมุติเราโดนซอมบี้ฆ่าตายเนาะ เราโดนซอมบี้ creeper skeleton ฆ่าตายอย่างนี้อ่ะหนึ่งสองโอ้ แบบนี้เนาะ ฮีโร่โอ้โอ้โอ้โดนฆ่าโดนฆ่าโดนฆ่าไม่ไม่ไม่เราจะโดนฆ่า ไม่เออเฮือเฮือพอเราจะโดนฆ่าพอเราจะตาย แล้วเราก็จะตายอีก จึบอืม ของเราจะตก แล้ว โอเคมันลืม save แต่ไม่เป็นไรพอของเราตกใช่ไหมเราก็แบบโอ้โหเก็บของยาก โอ้โหกว่าจะเดินไปอ่ะสมมติเราตายที่นู่นโอ้โหเดินไปจะไปเก็บของยังไงยาก พอเราเดินไปปุ๊บเผลอๆของมัน respawn หายไงพอของ respawn หายแล้วก็ไม่ได้ของคืน เรียบร้อยเลย อ่านั่นแหละพอเราพอเราเรียบร้อยปุ๊บ พอเราเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็ไม่มีของของดีแล้วก็ต้องฟาร์มใหม่ทั้งหมด แต่ mod นี้ จะทำให้เราตายแล้วของของเราไม่ตก เพราะเราจะตายแล้ว ศพของเรานั้นจะเป็นหลุมศพนั่นเองซึ่งมันก็จะกลายเป็นหลุมศพแล้วเราต้องว้าไปที่จุดตายเราก่อน ตรงนี้จุดตายเราอยู่นี่ จุดตายเราอยู่ไกล โอเคอืม นี่หลุมศพนี่คุณชื่ออะไรก็ช่างผมชื่อ TKBKung ห้าอ่า TKBKung ห้าตายแล้วก็มีรูปหลุมศพพอเราตีปุ๊บของเราก็จะกลับมาหมดเลย นี่แหละแต่เวลเราจะหายนะ ไม่ใช่ว่าเวลเราไม่หายนะเวลเราหายเลย เวลเราหายไป คือเวลเราหายเลยนะ มันมัน save แต่ของมันไม่ save เวลนะ save แต่ของ อืม ถือว่าช่วยเราในการพอเราตายแล้วก็แบบของเราก็ไม่หายไง ของเรามี spawn พอเราออกเกมปุ๊บของก็หายในทันทีเลย พอเรา ออกเกมปุ๊บของก็หายมาเก็บของไม่ได้เรียบร้อย เรียบร้อยเลย mod หลุมศพอืม mod หลุมศพนะเป็น mod ที่ดี เลยโหลดมา อืม mod นี้ดีจริงๆ mod อำนวยความสะดวกมีเยอะมากๆ mod อีก mod หนึ่งที่แบบ ของดีจริงๆขาดไปไม่ได้ mod นี้ครับ mod กระเป๋า mod กระเป๋าดีถือว่าเป็น mod ที่ดีมากเลยนะอ่าสมมติเราค้ำมาได้ใช่ไหม อืมใส่เข้าไปในหลังเลยวิธีการเปิดกระเป๋าพอเราใส่ไปในหลังคือกด B นะกด B นี่ช่องก็จะมีประมาณนี้ พอเราตายเดี๋ยวกระเป๋าเราก็ตก และยังไม่พอนะพอมืดแบบนี้แหละมืดแบบนี้เลยมืดแบบนี้เลย จึ๊บระวางใช่ไหมทุกคน กดที่ขวาเข้าไปเอาไม่ใช่ กดที่ขวาเข้าไปดู เห็นรูปเตียงได้ไหม แล้วก็นอนได้ นอนได้เลย ซึ่งวิธี craft ก็ง่ายแสนง่าย ง่ายมากๆเลยนะ พิมพ์เลยอะ backpack พิมพ์เลยนะว่า backpack เออ พิมพ์แค่ backpack ก็เจอแล้วแหละ แล้วจะพิมพ์อะไร นี่ backpack วิธีการ craft เนี่ย เราต้องเอาหนังสัตว์สี่อัน ทองหนึ่งอัน หีบหนึ่งอัน และก็อันนี้ซึ่งมันก็คล้ายเตียงอะแหละ แต่ว่าเราไม่สามารถเอามาคลิกนอนได้ เราต้องมา craft เป็นกระเป๋าถึงจะนอนได้ นี่ต้องใช้ขนแกะสีขาวหนึ่งอัน ขนแกะสีแดงสองอัน เราก็จะได้สิ่งนี้มา และพอเหลืออีกสองอย่างซึ่งก็คือ อันนี้มันเอาไว้เก็บพวกน้ำพวกลาวาได้ ซึ่งต้องใช้เหล็กสองแท่ง ใช้กระจกนี่กระจกเจ็ดแท่งกระจกเจ็ดบล็อก แล้วเราก็ต้อง craft มาสองอัน แล้วพอเรา craft ปุ๊บ เราก็จะได้กระเป๋าให้เราได้เก็บของนั่นเอง นี่ กระเป๋าเก็บของกัน เก็บไปเลย อ่า ช่องนี้มันเอาไว้เก็บพวก pickaxe พวกขวานได้นะ ส่วนที่เหลือก็เก็บอะไรก็ได้เลย แต่มันเก็บกระเป๋าเดียวกันไม่ได้นะ พอเรามีน้ำ อ่า เรามีน้ำ มีน้ำ มีน้ำ ถังน้ำ เราต้องเอาถังน้ำมาก่อน เรามีถังน้ำ มีลาวา กดตัวบี วางลงไป อ่า เก็บได้ เก็บลาวาได้ เก็บไว้ทั้งลาวา เก็บได้ทั้งน้ำเลย เก็บลาวาก่อน เก็บลาวาก่อน อ่า พอลาวาเต็มเราก็ใส่ไม่ได้แล้ว ใส่น้ำ มีเสียงด้วย เห็นไหมล่ะ พอเราจะเก็บ พอเราจะใช้น้ำ อ่ะ กดตัวบี ถังน้ำไป อ่า พอเราก็ ก็เก็บได้อีก ดี น้ำ อ่า นี่แหละ ดีสุดๆ ทั้ง มอดช่วยสร้าง มอดหลุมศพ มอด waystone มอด backpack มอดกระเป๋า อืม ดี เป็นยังไงบ้าง มอดในวันนี้ ถ้า ถ้าดีก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยแล้วกัน โอเค นั้นทุกคนงั้นเราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เกิดแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าใครมาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยกันนะครับ บาย โอเคก่อนไป เดี๋ยวมันจะเหมือนตอนเราไปเกิดในป่าอีก กดเซฟไว้เลย